หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะหรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเหนื่อยล้ากับหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาอุปสรรครายล้อมรอบตัวรอบด้านมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นไปดังใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่เป็นไปตามแผนรู้สึกท้อแท้รู้สึกสิ้นหวังหรือหมดกำลังใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะนะคะแต่ต้องบอกเลยภายในสามสิบวันนี้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันคือเรื่องของชัยชนะและความสมหวังดังใจปรารถนานะคุณจะมีคนช่วยเหลือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาดูเหมือนกับว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามสิบวันนี้จะเป็นสิ่งที่จะได้รับความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ่อเมตตาจุนเจือผู้หลักผู้ใหญ่จะเอื้อเฟื้อแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่คุณนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามสิบวันนี้จะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสว่าคุณจะได้รับการเลือกหรือได้รับเลือกจากใครบางคนนะอาจจะเป็นไปได้ได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเลือกคุณนะถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคุณอาจจะได้รับคัดเลือกหรือได้รับเลือกจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเลือกคุณเข้าทำงานถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจลูกค้าลูกหาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเลือกคุณเลือกที่จะซื้อหาหรือทำธุรกิจร่วมกันร่วมกันกับคุณนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนการอบรมการสอบแข่งขันอะไรต่างๆเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับการคัดเลือกหรือเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครมองแล้วเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นศักยภาพแล้วก็เลือกคุณที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าเลือกคุณให้ได้รับชัยชนะหากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกเออต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีความนอยมีความกังวลมีความไม่สบายกายไม่สบายใจกับปัญหาอุปสรรคหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเกิดขึ้นในชีวิตคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ต้องบอกเลยคุณไม่ได้เหนื่อยเปล่าคุณจะไม่เหนื่อยเปล่านะความพยายามความวิริยะความอุตสาหะความตั้งใจของคุณจะไม่สูญเปล่าเพราะภายในสามสิบวันนี้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณจะได้รับเลือกนะเออทั้งในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็แล้วแต่นะคุณจะได้รับเลือกจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นศักยภาพเห็นคุณงามความดีในตัวคุณเห็นความวิริยะอุตสาหะความพยายามของคุณเห็นผลของการกระทำของคุณเห็นความตั้งใจในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างของคุณแล้วเลือกคุณนะไม่ว่าจะเป็นเลือกเข้าทำงานนะเลือกให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเลือกให้ได้รับ รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์สำคัญเลือกที่จะทำธุรกิจด้วยหรือเลือกที่จะให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขาเออเพราะฉะนั้นสามสิบวันนี้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องของความ การได้รับเลือกนะคะเออมีโอกาสว่าความพยายามของคุณจะเป็นผลจะ จะมีคนเห็นคุณงามคุณคุณงามความดีเห็นคุณค่านะเห็นความตั้งใจของคุณแล้วรับเลือกคุณนะ เลือกคุณนะแล้วก็เลือกคุณที่จะให้ได้รับอะไรดีๆนะในสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจเองเออใครรักคนนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ